น้องแร็คคูน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พามาชมน้องแร็คคูนนะคะ น้องแร็คคูนเล่นอยู่ตัวเดียว หืม กินข้าวยัง หิวไหม หิวไหมลูก แร็คคูนหิวไหม หิวไหม หิวไหม มันไม่ให้มาหรอก มันกวน ม่อนมันกวน <coughs> ม่อนมันกวนพี่แลก กินเสียงดังแจบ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  ถ้ายายไม่มาปลุกนี่ก็ไม่ได้กินข้าวแล้วเนาะ นอนเพลิน กินอาหารตลอดยี่สิบสี่ไม่เป็นเวลา หิวเมื่อไหร่ก็ลุกมา ทั้งน้ำทั้งอาหาร เขาให้กินแต่อาหารเม็ด อย่างอื่นก็เป็น ขนมแบบเส้นๆ ก็ ก็อะไรซองๆ ขนมแมวเลีย เหรอ นอกนั้นไม่ได้กินอะไร อิ่มแล้วเหรอ ไหนมองแม่ดิ มองแม่ดิ มองหน้ายายสิ ยังหล่อเหมือนเดิมไหม และคุณเริ่มโตแล้ว แรคคูน แรคคูน เล่นกับน้องไหม ฮะ เล่นกับน้องไหม เขาจะเป็นแมวไม่ไม่ชอบร้อง ไม่ค่อยร้องเงียวเงียว แต่ก็ชอบเล่นอยู่เล่นซนถ้ามีของเล่น น่ะตุ้งดิงตุ้งดิงตุ้งดิง
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
อะไรดัง อะไรดัง เลเซอร์สวัสดีทำไม ฮะ บอกเลเซอร์ดับไฟดิ ฮะ บอกเลเซอร์สวัสดี สวัสดีเลเซอร์ อะไรดังลูก ฮะ มาลงมา ลงมา หรือจะเล่นเอง ตึ้ง แม็ก นี่ มามาเล่นเองมา เล่นเองแก เล่นเอง ขยอยขยอย ขยอยขยอยขยอย ขยอยดิ เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าให้ยายเล่นเหรอ หืม เขย่าให้ยายเล่นไหม เขย่าเขย่าเขย่า ติดเลย ติดเลย เขย่าให้ชายให้ยายเล่นใช่ไหม หืม มาเหย่า เหย่าให้ยายเล่นก่อน เขย่า <laughs> ม่อนไม่มาเนาะ ให้เล็กเป็นคนเขย่าแล้วให้ม่อนเป็นคนเล่นเนาะ ดีไหม ดีไหมครับ มาออกมาเล่นนี่มา แบ็ค เราออกมาเล่นข้างนอกมา มาเร็ว นี่ ออกมาเล่นข้างนอกเร็ว เร็ว เล่นไหม เล่นไหมครับ